คนที่เป็นโรคเบาหวานโรคไขมันในเลือดสูงเนี่ยสามารถที่จะทานน้ำมะพร้าวได้หรือเปล่า สวัสดีค่ะ ดิฉันผู้เชี่ยวชาญทางด้านสุขภาพ 24 GEL TV สถานีคนรักสุขภาพ 24 ชั่วโมงค่ะ ในคลิปนี้ฟ้าก็จะมาพูดในเรื่องของน้ำมะพร้าวว่าคนที่เป็นโรคเบาหวานโรคไขมันในเลือดสูงเนี่ยสามารถที่จะทานน้ำมะพร้าวได้หรือเปล่านะคะ น้ำมะพร้าวนะคะ เป็นเครื่องดื่มที่ใครๆหลายๆคนชอบนะคะ รวมถึงฟ้าก็ชอบเหมือนกันค่ะ ก็เป็นเครื่องดื่มจากธรรมชาติที่ให้ความสดชื่น ความหวานละมุนนิดๆนะคะ แต่ถ้าเราเป็นโรคเบาหวานหรือไขมันในเลือดสูงนะคะ สามารถที่จะทานได้หรือเปล่า ฟ้าก็ได้ไปหาคำตอบมาให้แล้วค่ะ ซึ่งการดื่มน้ำมะพร้าวนะคะ ก็จำเป็นต้องมีการระมัดระวังนะคะสำหรับผู้ป่วยเบาหวานนะคะ ในน้ำมะพร้าวก็มีน้ำตาลจากธรรมชาติหลายตัว เช่นฟรุกโตส ฟรักโตส ซูโครส และก็กลูโคสนะคะ ถึงมันจะเป็นน้ำตาลจากธรรมชาติดูไม่อันตราย แต่ถ้าเราดื่มเข้าไปเยอะๆ น้ำตาลในเลือดของเราก็พุ่งกระฉูดได้เหมือนกันค่ะ โดยเฉพาะเป็นน้ำมะพร้าวสำเร็จรูปนะคะ ที่มีการเติมน้ำตาลเข้าไป ควรที่จะดื่มแต่น้อยค่ะ ควรเลือกเป็นน้ำมะพร้าวแบบ 100% ที่ไม่มีการเติมสารให้ความหวานหรือน้ำตาล ถ้าต้องการความสบายใจเพิ่มเติมในการทานก็แนะนำให้ออกกำลังกาย เพื่อที่จะให้ร่างกายนะคะนำน้ำตาลไปใช้ได้ดี แล้วก็จะควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ดีด้วยค่ะ ส่วนในคนที่มีภาวะไขมันในเลือดสูงก็สามารถทานน้ำมะพร้าวได้ค่ะ แต่ควรดื่มในปริมาณที่เหมาะสมแล้วก็หลีกเลี่ยงการทานเนื้อมะพร้าว เพราะว่าในเนื้อมะพร้าวนะคะ มีไขมันอิ่มตัวที่จะทำให้ไขมันในเลือดของเราสูงขึ้นได้ แล้วก็ยังมีทั้งน้ำตาลทั้งคาร์โบไฮเดรตที่ถ้าทานเยอะเกินไปก็สามารถเปลี่ยนเป็นไขมันสะสมภายในร่างกายได้เหมือนกันค่ะ สรุปแล้วนะคะ ผู้ป่วยเบาหวานไขมันในเลือดสูงสามารถดื่มน้ำมะพร้าวได้ แต่ต้องดื่มในปริมาณที่จำกัด และแนะนำดื่มเป็นน้ำมะพร้าวแท้ 100% ที่ไม่มีการเติมน้ำตาลหรือสารให้ความหวานนะคะ หรือถ้ากังวลเรื่องสุขภาพและอยากได้ความสดชื่นก็ให้ดื่มน้ำเปล่าใส่น้ำแข็งนะคะ เย็นๆฉ่ำๆดีที่สุดค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็มีเพียงเท่านี้ ทุกท่านสามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อติดตามความรู้ดีๆแบบนี้ได้ในช่อง 24 Gel TV สถานีคนรักสุขภาพ 24 ชั่วโมงค่ะ